กลางพอดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่าง driver เราอะที่เราอยู่สูงเวลาที่เรา
ของดีไม่รู้ทำไมมันถึงวางนี้
กล้ามเนื้อส่วนที่ใช้ตีกอล์ฟมันไม่เคยได้ใช้อะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ไลฟ์สดเราไม่แนะนำตัวกันมากแล้ว เดี๋ยว คิดว่าในเร็วๆนี้นะครับใครที่รู้จักพวกผมนะครับ คุณจะโดนเชิญแล้วนะครับแม้แต่ว่าบุกไปถึงร้านนะครับโดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อน แล้วก็ สัมภาษณ์นะครับประสบการณ์หรือว่าเรื่องราวแชร์ต่อกันให้วงการกอล์ฟได้รับรู้รับทราบนะครับ
คือเราจะเดินเข้าไปแล้วถ่ายเข้าไปเลยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ถ่ายได้บอกพี่ว่างหรือเปล่าอ๋อว่างมีอะไรโปรปิ้นอะไรเงี้ย ใช่ครับพี่เตรียมตัวครับนั่งครับอะไรเงี้ยเขาจะสัมภาษณ์อย่างนั้นนะครับใช่อาจจะมี โปรท็อปเป็นโปรทัวร์ด้วยนะครับก็อาจจะมีชวน
ชวนโปรทัวร์ด้วยกัน
ถือกัน ใช่
ชายหญิง
น้องๆเพื่อนๆพี่ๆอะไรชายหญิงอะไรก็จะ
ชายหญิงหน้าตาดี
ติดตามมาใช่ได้รู้จักกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เริ่มแรกก็เป็นธรรมเนียมไปแล้วเราก็จะมาตัวนี้ครับอีเวเกเลียนเหมือนเดิมแต่นี้เป็นธีมพิเศษที่ ทำกับ Burning Godzilla ครับที่จะเห็นหลายๆตอนเราไปย้อนนี้ เห็นอย่างนี้คือประมาณ driver หนึ่งอันนะครับ ผมก็
ปีกมันหายไปข้าง หนึ่งครับพี่
ไม่ปีกมันเป็นร่างที่แบบ แขนขาดแล้วมันจะแบบโชว์พลังออกมา
ลดต้นทุน
ไม่ใช่ลดต้นทุน <laughs> ก็คราวที่แล้วมันก็เห็นแล้วไงทุน <laughs> ไว้ในหลุมแล้วกัน อยู่ในหลุม มันเป็นช่วงรีวิวนี้เขาอยู่ในกระแสได้อธิบายเผื่อคนไม่รู้ยี่ห้อ Ricoh นะครับ อันนี้รุ่น GRT นี่เป็น Street Edition นี่ผมมีมานานแล้วบางคนอาจจะเห็นบางทีเห็นดาราใช้อย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบ กล้อง compact เนี่ยพอท็อป
คือมันคลาสสิกหรือยังไงครับตอนนี้
มันดีไฟล์ภาพมันดีออกมาแล้วมันดี แค่นั้นแหละครับถ้าแบบว่าใครเห็นแล้วก็บอกแล้วว่าเพจอยากให้แบบมีประโยชน์มากอะไรเงี้ยก็คือแบบไอ้กล้องเนี้ยเขาจะพกแต่เขาก็แนะนำนะบางทีเราไปเที่ยวอ่ะไปทริปเป็นอะไรเงี้ยมันง่าย ใช่
น้องคนนี้สวยมาก งานดี
ใช่ แชร์กันบางทีบางคนสงสัยช่วงนี้ทำไมแบบ ดาราหรือใคร เขาแบบถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยครับ ก็คือตัวนี้แหละครับอันนี้สาระอันนี้เข้ามาเริ่มเข้าใกล้เรื่องกอล์ฟแล้ว นี่เป็นเครื่อง launch monitor นะผมแนะนำเฉยๆ Swing Caddie ที่เราเคยเห็นนะ1 2 3อะไรเงี้ยอันนี้ตัว4นะครับ สวยงาม ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรแต่คือแนะนำนะผมว่าแบบ มันโอเค แถมอ่ะเปิดยังไงนะ แถมสวิงแถมแบบออกรอบ simulator ได้ด้วย
อ่าใช่มันได้ลองใช้แล้วว่าเออมันก็ถือว่าดีนะ
ใช่ อันนี้เราก็จะขึ้น
ราคาเท่าไหร่นะราคาซื้อมาตอนนี้ราคาเท่าไหร่20,000
ที่เห็นใน Shopee คือ 24,000 ครับ
24,000ซึ่งราคาเทียบเท่ากับพวก
24,000
Garmin ไหมแต่กับตอนนี้ Garmin มันแพงกว่าแล้ว
เก่งแพงกว่าอันนี้มือหนึ่ง นี่มือหนึ่งก็มี simulator ใช้ง่ายเนี่ยยกไปออกรอบก็ได้ มาตัวเลขจะขึ้นชัดเจน บอก launch ด้วย launch direction ด้วยนะครับว่าลูกออกไปทางไหนซ้ายขวา
อืม
แล้วก็ smash factor อยู่เดี๋ยวเป็นของค่ายเขาแล้ว club head speed อะไรเงี้ยครับระยะ carry
ซึ่งถ้าเทียบกับในราคาเดียวกันนี่มันไม่มีหน้าจอให้นะแต่ตัวนี้มีหน้าจอถูกไหมพวกมีโว
ใช่ใช่
พวก Garmin ไม่มีหน้าจอให้ดูต้องแบบ
ใช่ใน rate ราคานี้นะ
อืม
เพราะว่าที่นี่ก็มีใช้ TrackMan อยู่แล้วก็จะเข้าใจเนี่ยนี่ราคานี้ผมแนะนำเลย ใช่พกพาง่ายสะดวกข้างหลังนี้เป็นรีโมท ติด magnet
อ้าวมีรีโมทด้วย
ตอนแรกผมก็ไม่รู้จักหรอกผมก็เห็นเกาหลีช่วงนี้เกาหลีมาตีบ้านเราเยอะ
อ่าใช้กับ e-6 ได้แล้วอะไรอะไรได้อีกอะ
เห็นเกาหลีวาง
ตอนนี้
ไม่รู้แต่ว่าอันนี้ครั้งนี้คือติดมาเขาจะแถม ID เพื่อใช้กับ E6 เลย
อืม
E6 คือโปรแกรม เรียกว่าอะไร simulator ที่ออกรอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นสนามได
ใช่ใช่ซึ่งปกติต้องเสียตังค์นะใช่ไหม e-6 ต้องสมัครเสียตังค์
ใช่นี่คือแถมติดมาให้เลยของอันนี้คือคุ้มค่ามาก
อ่า ใช่
พกพาไปไหนมาก็ได้ไปไหนก็ได้ ใช่อันนี้ครับใช่ อันนี้ก็ tie-in ล้วนๆเลยนี้เป็น Official Partner ครับ ขายพายมีแบบ catering อะไรเงี้ย catering แบบว่างานเลี้ยงอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาทางนี้ได้นะครับ
โอ้ย
ปัญหาที่พบเจอสำหรับมือใหม่
ส่วนมากมือใหม่นะคือแบบบังคับร่างกายไม่ถูก ไม่รู้จะบังคับร่างกายยังไง
เขาที่เคยเจอนี่คือแบบ เขาเคลื่อนไหวเรียกว่า เคลื่อนไหวไม่เคยเคลื่อนไหวแบบนั้นเคลื่อนไหวไม่เป็น
คือแบบกล้ามเนื้อส่วนที่ใช้ตีกอล์ฟมันไม่เคยได้ใช้อะ
อ่า อ่า
ชีวิตประจำวันไม่ได้ใช้อะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
แต่พอมาใช้กับกีฬากอล์ฟมันเลยแบบ ไม่รู้จะบังคับยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ใช่ โดยว่าเคยพยายามแนะนำมาตั้งเนิ่นนานแล้วว่าบางทีปัญหาในสวิงเราควรไปฝึกทักษะนั้นนะครับทักษะเคลื่อนไหวแบบนั้น เพื่อมาอยู่ในสวิง อย่า ผมใช้คำว่าอย่าเลยว่าอย่าคิดว่าเราจะไปทำท่าแบบนั้นทักษะแบบนั้นในสวิงนะ
อืม
ใช่ต่อที่แบบว่าวีก่อนนู้ที่เราแบบ ก้มย่อถ้าสังเกตดูนะถ้าแบบว่าเดี๋ยว tie-in เข้ามาเลยช็อตนั้นเลยขาย ทำดิท่า TikTok อะที่ย่อลงอะ ที่ย่อปุ๊บอย่างเงี้ยที่เขาแบบมุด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 บ้าคุณจะเป็น <laughs> กมด ปวดท้องแบบก้มได้ขนาดนั้นอะถึงแม้ผมจะอันนั้นไม่มีสคริปต์นะผมว่าผมไม่คิดว่าน้องผมมันจะก้มขนาดนั้นเหมือนกัน คือก้มได้ต่ำขนาดนั้นอะมันก็มี มีต้องเรียกว่าอะไรต้องมีทักษะความยืดหยุ่นหรืออะไร
อืม
ที่แบบก้มได้เหมือนกันเพราะนั้นบางทีต่อให้เราแบบหันตัวอย่างเงี้ยแต่เราก็ เราหันตัวอย่างนั้นไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
มันก็ วิธีแก้ วิธีพัฒนาดีกว่าที่มันดีกว่าคือเราไปฝึกท่านั้นก่อนว่าตัวเราหันตัวอย่างนี้
ใช่
หาตราบใดที่เราเป็นคนหันอย่างนี้
ต้องฝึกเป็นจุดๆด้วยนะคือถ้าไปฝึกแบบ
เราตีแล้วก็หัน ใช่เป็นจุด
จุดนี้ด้วยจุดนี้ด้วยทำพร้อมๆกันยังไงมันก็พัง
ๆใช่ต้องแยกครับต้องมีวินัยที่
เออ ต้องแยกโฟกัส
เคยพูดไปเมื่อนานแล้วหรือเปล่าหรืออาจจะ อันนั้นว่า สิ่งที่คนที่จะเป็นแบบ นักกอล์ฟอาชีพหรือเป็นโปรที่มันต่างกันในเราคุยในหัวข้อนักกอล์ฟนะ
อืม
ว่าเวลาพวกโปรฝึกอ่ะมันจะค่อนข้างจะโฟกัสอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็มีวินัยมากที่จะแบบ
ใช่
เฮ้ยเราจะลงมาอย่างนี้อย่างนี้โดนลูกยังไม่ดีไม่เป็นไรแต่คือสิ่งที่โฟกัสสิ่งที่จะปรับสิ่งที่จะปรับ
เพราะ
คืออะไรอย่างนี้
อย่างโปรอย่างผมดิวเวลาแก้สวิงหรือมีปัญหาดิวอยู่ดิวแค่ท่าเดียวอะดิวแค่ตอนดาวสวิงก่อนโดนลูกอะบางที ทำวันหนึ่งก็7-8ท่า แต่ว่าทำที2-3
ใช่
อาทิตย์นะกว่ามันจะแบบกลายเป็นแบบธรรมชาติของเรา
ใช่ ทำแล้วมันต้องมีวินัยในตัวเองว่าแบบว่าบางทีแบบลูกออกไปดีอะแต่เรารู้อยู่กับใจว่ามันไม่ได้ดีด้วยท่าไม่ได้ด้วยลักษณะนั้นที่เราต้องการ
ใช่ มันกลายเป็นอาจจะดีด้วยการชดเชยความชดเชยของเราเอง
อ่า
ซึ่งแบบอย่างพวกอย่าง amateur มือสมัครใหม่สมัครเล่นใหม่ๆอย่างเงี้ยอยากจะแบบ แก้ปุ๊บทำได้เลยอยากตีได้เลยก็จะแบบ ไม่มีดิวทำแค่สองครั้งสองครั้งรีบแบบทำได้เลยแต่จริงๆมันมี
ก็รีบครับ ใช่
step ของมันนะ
สุดท้ายมันจะเป็นอาการที่แบบ ผมว่ามันไม่ได้ฝึกเพราะสุดท้าย
ทำ
พอสมาธิไม่ดีตรงนั้นนะ มันจะไปวัดผลอยู่แค่ตรงลูกตรงนั้น
ใช่
แล้วบางทีบางวันมันก็ได้เพราะจังหวะ
ใช่
เราคิดไปเอง
ใช่ เพราะส่วนมากมือใหม่คืออยากจะดูผลงานผลงานดีก็คือโอเค
ใช่ อ่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้ความคงเส้นคงวาครับ
ใช่ ใช่ถูกต้องใช่ครับ
ใช่แบบอะไรเงี้ยบางเรื่องเราต้องทำความเข้าใจ อืม เวลาทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมโอ้ท็อป
ใช่ครับ
โอเคน
ทุกเรื่องเรื่องความรักก็ด้วย
ั่นแหละครับ ความรัก <laughs> คุณที่นั่นแหละครับแล้วโปรท็อปเจอ ลูกศิษย์ได้เริ่มมีหลายคนแล้วที่มาจากที่นี่มีรูปแบบลูกศิษย์ยังไงที่แบบ อยากจะฝากไว้หรือจะ
จริงๆ
feeling ที่แบบรู้สึก
ลูกศิษย์แต่ละคนมามี3คนมาอ่ะก็ไม่เหมือนกันสักอย่างนะเพราะมีผู้ชาย2คนผู้หญิงคนหนึ่งส่วนอย่างเอาผู้หญิงก่อนผู้หญิงคือ เป็นคนที่ ไม่มีแรงเลย
อ่าใช่กัน
บังคับแล้วก็คือไม่มีแรงจริงๆเลยคือแบบเป็นคนอาจจะ
ขอแทรกนิดนึงว่าใช่เราแยกก่อน
ได้
ถ้าจากประสบการณ์ที่ผมสอนมาคืออยากให้เข้าใจอันนี้พวกผู้ชายผู้หญิงเราเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ ผู้หญิงนะ ผู้หญิงเราต้องรู้ตัวเองว่าเราจะแรงน้อย
อืม
บางอย่างเราเห็นเพื่อนตีแรงอ่ะใช่ ผู้ชายเราจะรู้ตัวว่าเราจะมีแรงแต่เราอาจจะแบบบางคนอาจจะขาด จังหวะหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าประสบการณ์ที่ผมเจอคือผู้ชายมักจะคุยเรื่องจังหวะหรือให้ปรับยากเพราะสุดท้ายผู้ชายจะฟาดมาตุ้ม
อืม ต้อง
ถ้าผู้หญิงรู้วงดูนิ่งปุ๊บแต่ผู้หญิงจะขาดว่า
ไม่แรง
ไม่แรงเคลื่อนไหวช้าแล้วจะแบบผู้หญิงก็จะถามว่า
ใช่
โปแล้วเมื่อไหร่มันจะตีได้ไกลกว่านี้
ถูกต้อง
แต่ผู้ชายปุ๊บอ้าวอันนี้ยังไม่ได้แล้วแต่ผู้ชายคือฟาดลงมาปุ้ม
อ่า ก็ไม่ได้สักทีฟาดฟาดอย่างเดียว
จบเลยคือแบบใช่แบบอะไรอย่างเงี้ยบนท็อปต่อเลยครับอะไรเงี้ย
ใช่เพราะอย่างผู้หญิงเนี่ยคือผมก็ไม่มีแรงเลยผมก็ต้องหา อุปกรณ์เพิ่มใช่ไหมเพิ่มกล้ามปะ <laughs> คืออย่างนั้นได้ปะผมก็เอาตัวเนี้ย
ใช่เพิ่มกล้ามเนื้อ
ไหนก็วางตรงนี้แหละพูดไปเลยอย่างตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นตัวเขาเรียกนะ ไม้ไปพัดเป็นแฟนใช่ไหมคือเหมือนกับมันมีแรงต้านอย่างเงี้ย
สวิงแฟนสวิงแฟน พอเราสวิงไปแล้วมันต้านลม
ใช่มันเป็นแรงต้านลมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับให้เขาตีแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่
ใช่ใช่อันนี้เป็นปัญหาที่ผมเจอผมรักโปรท็อปแล้วบางคนแบบว่าผมดูทรงแล้วแบบ ลงปุ๊บหายาว
ใช่ใช่
แบบอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ต้องอันนั้นตัวเองแต่ไม่ว่ากันครับก็เราพูดให้ฟัง
ตามความสะดวกอยู่แล้วเราไม่ได้มีปัญหา
ใช่อันนี้นี่โปรท็อปแนะนำอันนี้ดีกว่า
อันนี้เอา
นี่ก็ใช่กับมือใหม่ได้เรียกอะไรไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้เมื่อกี้ผมก็ลองดูกำลังงงอยู่ว่ามันต้องแขนซ้ายหรือแขนขวาทิ่มเนี่ยแต่ผมดูแล้วมันน่าจะไหลซ้ายใช่
ซ้ายเห็นตรงกันผมเห็นตรงกันว่าซ้าย
เออ บางคนบอกต้องให้ไหลขวาผมก็ไหลขวาสำหรับคน
ยืนได้ครับตรงนี้ลงมา
ไหลขวานี่คือสำหรับคนตีซ้ายหรือเปล่า
ใช่เพราะว่ามันให้รักษา
ใช่ไหมไหลขวา ใช
และยืนอยู่
่ ผมที่ผม feeling นะคือ ถ้าคนตีไปคนตีไปทางซ้ายนะถูกไหมตีทางซ้าย ให้อยู่ฝั่งซ้าย พอขึ้นแล้วรู้สึกว่าเออบางคนมีปัญหามือใหม่อ่ะ
อ่า
ขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า
ขึ้นแล้วมันงอแขนซึ่งแบบตัวเนี้ยอ่ะช่วยให้ตรงให้มันตึงได้
อ่า ตรง
แขนขวาตรงตรง
เดี๋ยวตึงเดี๋ยวก็เป็นนั่นแหละตรง
ตรงได้แขนขวาเนี่ยมันก็เหมือนกับพอดีบางคนก็เป็นอย่างนี้
โอเค
ขึ้นไม่เป็น
ใช่เขาจะแบบ
หาความพอดีไม่เป็นใช่ไหมแต่อันนี้คือเหมือนมันช่วยอยู่คือเรื่องขึ้นสวิงจบสวิงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่านี่ก็ช่วยได้สำหรับมือใหม่
หักงอ ใช่ใช่ใช่ อ่า ใช่ครับ
แต่ก็ต้องมีเหมือนต้องมีคนแนะนะถ้าคนที่บางคนไปซื้อใช้เองบางทีก็ใช้ผิดวิธี
ใช่ก็ถึงมาให้บท
อืม
ทำตามที่ผมใช้ก็ได้ครับผมรู้สึกว่ามัน
ใช่ เนี่ยมันมีด้ามจับอยู่แล้วนะจับตามกิฟเลยเนี่ย
ไม่ใช่แค่นี้แหละ
ใช่ก็ <laughs> แค่นี้จริงๆแหละ
ไม่ใช่แค่นี้แหละ
เออพิงซ้ายพิงซ้ายเนี่ยจับปุ๊บหมุนขึ้น
ใช่ ไม่ต้องยากครับบอกแล้วอุปกรณ์ฝึกกอล์ฟมันคือ
แล้วก็เนี่ย ปุ๊บแล้วก็พลิกหมุนลงแขนขวามันก็ตรงอัตโนมัตินะ
ใช่
ซ้ายก็งอนิดเดียว
ใช่อย่างสวิงแฟนนี่คือ เหวี่ยงนะครับ
ใช่
เหวี่ยงถูกมันจะต้านลม
ใช่
ถ้ารู้สึกต้านลมคือถูกแล้วเราเอาชนะการที่มันต้านลม
ต้อง ต้องยิ่งทำให้ลมแรง มากเท่าไหร่ยิ่งดีใช่มันก็เหมือนสร้างกล้ามเนื้อไปในตัวด้วยเลย
ใช่แล้วลมก็จะพัด ฟื้นออกไป
ใช่
นั่นแหละครับ
ส่วนอันนี้ใช้ยังไงครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้ไม่อันนี้ mark ไว้เพิ่มเขาเราเป็นพัฒนาการของทีมงานเราว่าแบบ
อ๋อ
ไม่ไกลไม่แบบ ไม่หายมันจะมีคลิปก่อนมาหายอันนี้กระดานก็มาแก้เขินแต่ถ้าแบบเป็นทิป สอน นี่แนะนำเราเริ่มเรา chip putt กันไปบ่อยแล้ว
อ่าใช่
ใช่อันนี้ผมก็เลยเอา putt มา ของดีไม่รู้ทำไมมันถึงวางนี้เพราะผมจะสอนอันนี้
คาดไม่ถึงจริงๆไม่ผมไม่เห็น
ใช่ มันเป็นความเข้าใจนะครับช่วงนี้ผมกำลังอินลูกศิษย์นี้ คือเราขึ้นไม้เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นพัดเป็นไม้แล้วกันคิดซะว่าผมมีสองมือแล้วกันเราขึ้นมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมอันนี้เป็นเรื่อง club path เลยนะแนว path ที่แบบ on plane นะทุกคนในเมืองไทยผมไม่ชอบที่ on plane นะมันดูแต่ไม้แต่คือ position มือเราอะตอนที่เราหันน่ะลองดูดีๆว่า คอมทีเขาสอนงี้ปุ๊บหันงี้ งี้ที่เราว่าทุกคนน่ะใช่แต่ทุกคนจับมือผมดีๆอาจจะลึกหน่อยเพราะเรื่องยากกว่าเราจะได้มีประโยชน์ เราหันเนี่ย มือเป็นเส้นตรงลองดูดีๆมืออย่างเดียวเป็นเส้นตรง เห็นไหมเข้ามามืออย่างเดียวเป็นเส้นตรง แต่คนน่ะชอบแบบไปให้โฟกัสกับหัวไม้ที่มันอยู่ตรงเนี้ย พอหัวไม้ปุ๊บเราก็ไปนอน เหมือนที่วันนั้นที่เราจำได้ตอนก่อนที่เป็น swing station นะครับ พอเราหัวไม้อย่างเงี้ยมันจะเป็นการที่ตี
อืม
ออกไปหาลูกหรือไม่ก็ตีเข้ามาหาลูกแต่พอเราอยู่เส้นตรงเนี้ยปึ๊บมาปุ๊บลูกกอล์ฟอยู่นี้ไม้ถึงเคลื่อนเข้าไปหาลูก อยากให้สังเกตดูนะดูกระจกอีกทีนึงช้าๆพอผมหันตัวปุ๊บปึ๊บมามือผมลงเป็นเส้นตรง แล้วชุดศอกเนี่ยเดี๋ยวค่อยสอนตอนหน้า ว่าแขนเราดูยังไงใช่ไหมเส้นตรงเราอย่าไปเข้าใจว่ามันต้องแบบ อย่างนี้ถ้าเราไม่ได้ shape shot ถ้าไม่อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นนี่คือทิป ประจำสัปดาห์นี้ของผมของโปรท็อปล่ะ
คือจริงของผมหลายคนมีปัญหาเรื่องอยากตีได้ไกลขึ้นเนาะเอาเรื่อง driver กันก็ได้คือ ปัญหาหลายคนนะที่ตี driver แล้วพออยากจะตีได้เบ่งไกลขึ้นอ่ะและกลายเป็นตีแล้วไม่ตรง ซึ่งเป็นทุกคนแหละเอาจริงนะแต่ว่าอย่าง
ครับผม ครับผม
amateur กับโปรมันต่างกันตรงที่ว่าอย่างบางทีคนเราอ่ะอย่าง driver เราตี setup ปกติอยู่แค่นี้เนี่ยเรากว้างแค่นี้ตามไหล่ หรืออาจจะมากกว่าไหล่หน่อยบางคนแต่พอดีบางคนเนี่ย อยากตีไกลขึ้นก้าวอ้างมากขึ้นกะคิดว่ามันจะตีไกลขึ้นได้
คุณ
ถูกไหม
โอเค
แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ผิดนะเพราะว่ายิ่งกว้างขึ้น movement ในการหมุนตัว ยิ่งน้อยลงถูกไหม
อธิบายเสริมงี้ anatomy คนเรายืนเลย
อ่ะ
anatomy กายวิภาคคนเราอะ shape เราเนี่ยจักรแล้
อืม
กับตะตุ่ม
ถูก
นี่คือที่เรา
ว่าไป
ที่เราหมุนถึงอยู่แล้ว
ใช่
ทำยังไงเราก็ถึงถึงว่าเพราะผ่านสุดเลย
ใช่
เนี่ยมันจะถึง
มันถึง
แต่พอเนี้ยมันเกินเนี่ยมันผิด
แต่ว่า อ้างขึ้นอ่ะมันกลายเป็นแบบ
ลองดูนะมันจะแบบมันจะไม่ได้
ในความจริงกติไกลขึ้นเนี่ย
ใช่
มันกลายเป็นหมุนแล้วแบบ
ไม่ได้
มันติดอ่ะถูกไหม
พอท้องลองยืนแคบดูลองยืนติดพอแคบไปแล้วเราตีไม้ยาวทีนี้มันจะเกิดอาการล้นเห็นไหม
ยืนแคบ ยืนแค่หมุนหมุนได้เยอะเห็นไหม ถูกต้อง
ใช่
เพราะฉะนั้นจะตีไกลไม่ต้องพยายามแบบโอ้ต้องยืนให้กว้างขึ้นให้ ผมแค่ขอให้เหมือนกับ
ทริคของโปรท็อปอะที่
ให้รู้สึกว่า อย่างผมเองนะ
อืม
ห่อ ผมจะไม่เข้าใจห่อแบบห่อไหล่อ่ะพอห่อไหล่ปุ๊บมันจะมีมุมไม้ยืดออกมาขึ้น
หันหน้า อ่ะ
ขอไม้หน่อยดีกว่า
เอา สวิงแฟนไหมหรือเอาล่มไหม
นี่ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยอะไรเนี่ยแล้วพอเราห่อไหล่ใช่ไหมให้รู้สึกว่า
โอเค
เอาไม้ขยับไปข้างหน้าเพิ่มอีกหน่อยเพื่อสร้างเขาเรียกว่า
ห่อไหล่เพื่ออะไร
สร้างแอร์สร้างห่อไหล่เพื่อแบบมันเหมือนกับ
ห่อไหล่แล้ว
เวลาห่อ
โปรท็อปรู้สึกยังไง
มันรู้สึกว่าสามารถทำไม้อะเหมือนกับสะบัดได้แรงขึ้น
ไม่ใช่รู้สึกกับแขนไง
อะไรนะ
หมายความว่ากับแขนพยายามอธิบายเข้าใจว่าเรายืนอย่างนี้เราทิ้งแขนใช่ไหม
ใช่
แล้วห่อเพื่อ
ไม่เราห่อแบบห่อไหมห่อ
ห่ออย่างนี้ห่อเข้า
ห่อเข้าใช่เหมือนห่อแบบห่อให้มันเข้ามาอ่ะ
เข้า
เหมือนบีบเข้ามา
มาแล้วมันจะรู้สึกยังไงที่แขน
เอารู้สึกหลังก่อนดีกว่า
อ่าอ่า
หลังมันจะไม่ตรงเนี่ย ถูกไหมอันนี้หลัง
อ่า
มันตรงถูกไหมพอเราห่อเนี่ยห่อปกติเราจบตรงนี้
อ่าห่อ ห่อ
พอเราห่อปุ๊บใช่ไหมเรารู้สึกว่าเวลาเราตีจริงๆอ่ะเวลาเราห่อเข้ามาแล้วอ่ะเวลาเราหมุน
ห่อ อ่า
เวลาเราส่ง
อีกนิดนึงตะตุ่มแล้วแป๊บนึง
<laughs> เวลาเราส่งตีออกไปจริงๆอ่ะมันมีพลังมากกว่าการที่แบบว่าตัวเราแบบ
อ่า
แฟต หลังตึงนะผมว่าเริ่มใหม่ดีกว่า
ยืดออกไป อ่า
ว่าเริ่มใหม่เลย
อ่า
ไม่ต้องห่ออะไรแล้ว
ก็ห่อต่อเดียวมันจบเผื่อคนเขาตีจะได้แบบว่าพอตีไป
อ่ะห่อก็ได้อ่ะ
ใน feel ที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยใช่อ่ะเราจะรู้สึกว่า แขนมันเหยียด ได้ยาวขึ้นอ่า
ใช่ถูกต้องแขนมันยาวขึ้นแต่ว่าลูกตำแหน่งลูกก็ต้องเหยียบไปหน่อยด้วยนะถูกต้องใช่
ใช่ ยืนเลื่อนไปข้างหน้าก็คือเหมือนมันเหมือนจะยืนไกลขึ้น
ปกติอย่างนี้ ใช่ เราก็รู้สึกว่าให้แบบยืดออกไปหน่อยพอยืดไปหน่อยปุ๊บเดี๋ยวหลังก็จะห่อมานิดนึงอยู่แล้ว
ใช่เราโปรท็อปทำมาเพื่อให้แบบสามารถแบบ
ใช่แต่
มั่นใจในการส่งออกไปได้ยาวขึ้น
ใช่แต่ว่า เวลาเรายิ่งไกลอย่างเงี้ยมันยิ่งความเห็นภาพยิ่งเพิ่มขึ้น เราเลยต้องห่อไหล่เพื่อเกร็งกล้ามเนื้อส่วนหลังส่วนบน
อ่า
ส่วนปีกตรงกลางๆข้างบนน่ะ
อ่า
เพื่อให้มันมีความแบบกระชับอยู่
อ่า
ถูกไหม
ใช่
แต่คือบางคนไม่ค่อยได้ใช้อ่ะมันก็จะแบบโฟกัสจุดกล้ามเนื้อส่วนนั้นไม่ได้
ไม่เป็นไรอันนี้เป็น
advance ไปไหม
trick ไม่ advance advance นี่แหละอันนี้เป็น trick อันนี้คือ trick ของโปรท็อปถ้ามาเพิ่มห่อเพื่อให้รู้สึกว่าส่งได้อีก
อ่า ใช่ห่อเพื่อบังคับ
อ่า
ล็อกกล้ามเนื้อด้านหลังอ่ะคือถ้าเราไปแบบไปเป็นท่าเนี้ยมันจะกลายเป็นล็อกช่วงไหล่พอดีแต่ของเราต้องการล็อกช่วงกลางๆลำตัวที่เป็นแบบด้านบนกล้ามเนื้อ
อ่า อ่าเพื่อให้หันได้ดีขึ้น
เพื่อให้มัน ไม่ออกไปท่านี้ไม่ออกไปอย่างนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันพอมันล็อกได้ปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบล็อกไปทั้งอันมันจะกลายเป็นมันจะเป็นสวิงอ่ะ
อ่า
มันจะไม่ดันออกไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าอ่าและอันไหนที่บอกเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่นี่คืออีกอันหนึ่งคืออะไร
มันเวอร์ไปไหม อีกอันหนึ่งอะไรอ๋ออีกอันหนึ่งคือ
ที่คนบอกเอาใหม่
ไม่ต้องไปบังคับเรื่องต้องไปแบบห่อไหล่ก็แค่รู้สึกว่ายืดมาหน่อยกับอย่าง
อ่ายืนปกติเหมือนเดิม อ่า
driver บางคนอ่ะคิดว่า เพิ่งนึกออกเป็น trick อย่างหนึ่ง
อ่ะ
โอเค นี่ลูกกอล์ฟใช่ไหม
ได้มีประโยชน์ไง เรามีประโยชน์กันคนละตอน
เนี่ย sweet spot คือตรงกลางถูกไหม เวลาเราจดมาสมมติทุกคนเราอ่ะก็จะจด
อย่ากดลงมาดิอย่ากดลงมา
<laughs> โอเค คนเราก็จะจดอยู่ตรงกลางพอดี ถูกไหมทุกคนเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่าง driver เราอ่ะ tee เราอยู่สูงเวลา tee เราสูงเนี่ย ทุกคนปัก tee อ่ะยังไงลูกถ้าปกตินะลูกอยู่เกินกระดองมาครึ่งนึงอยู่แล้ว ทีนี้ เวลาเราจดกลางเนี่ย เราตีจริงๆเราตีขึ้นมาอย่างนี้ถูกไหม
อ่า
เราต้องยกตีเราไม่ได้ตีตรงนี้เราตีออกไปถ้าตีตรงนี้คือโดนกระดองบน
อ่า
เทคนิคผมคือให้จด ลูกอยู่ตรงปลาย driver
เอาเหมือนกันนะผมก็จดไปใช่
บางคนไม่รู้ซึ่งหลายคนก็ไม่รู้ด้วย
อ่า
จดปลาย driver พอเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้ากลางพอดี
ใช่
ถูกมันจะเข้ากลางพอดีบางคนมีปัญหาเอ๊ะตีแล้วมันแบบเข้าคอเข้าคอบ้าง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางทีก็เกิดจากตรงนี้เหมือนกัน
อ่าเอาบทฮอปเป็นบททัวร์ผมเห็นบางทีเฮลิกสเตนสันเขาชอบไว้ตรงโคน รู้ไหม
แล้วเขาปักที่สูงที่ต่ำ
ปักทีปกติเลยแต่มันชอบ set up ตรงโคน
เหรอ อันนี้เป็น feeling ของโปรแต่โทษละ
อ่าเห็นไหมมันจะมี feel
ใช่
แต่ว่าผมว่า ปักปลายอะเรื่องจริง
ถูกต้อง
ใช่เราจะขยับอย่างนี้เพราะปักปลายแล้วเราพยายามส่งเพื่อใกล้มือมันจะออกไปพอดีตรงขึ้น
แค่ driver นะไม่ใช่เหล็กนะแค่ driver ว่าเราไม่ได้จดอย่างนี้ไม่ได้
ถ้าแต่ดัตอย่างถ้าแบบอย่างดัตตินจอห์นสันก็จดปลายนะครับ ใช่อะไรเงี้ย
เพราะว่าเวลายกขึ้นมาปุ๊บมันจะพอดียกขึ้นมาจากกลางพอดียกมากลางพอดี
อ่าใช่
หลายคนเนี่ยตอนนี้ก็อ๋อแหละ
อ่า
ถึงบางอ้อ
อ๋อบางอ้ออ่า
อย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวคุยกับพี่ปินไปว่าอาจจะทำห้องใหม่
นั้น ใช่ครับ
อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ต้องรอว่างๆก่อน
ใช่ครับ เราทำห้องทำต่อเติมแล้วกันหน้าอาทิตย์หน้าน่าจะไม่ได้ไลฟ์นะครับต้องไป
ลูกศิษย์พาลูกศิษย์ไปแข่ง
พาลูกศิษย์ไปแข่งครับลูกศิษย์ร้องขอให้ไปเป็นแคดดี้นะครับรายการ โฆษณาให้เลยนะครับพี่นกนะครับแกดไทยแลนด์นะครับ GAD ครับที่
ไม่รู้
เมืองเอก วิต้าแหละครับใช่ครับ ที่ผมไปเป็นประจำนะครับก็ใครมีหมุดหลานอะไรก็ ก็ส่งรายการนี้ได้เขาเป็นให้เป็นแคดดี้ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่ใช่ว่ารายการไม
ใช่โรงเรียนเราส่งลูกศิษย์ไปแข่ง
่ทางการ เป็นประจำเลยครับ happy
แถมโปรก็เป็นแคดดี้ให้ด้วย
ใช่ครับเป็น
อืม
โปรท็อปอยากไปเป็นปะล่ะ
เออ
<laughs> สนุกนะไปเป็นแคดดี้ให้เด็ก
เดี๋ยวรอไปเป็นแคดดี้
คุย อะไรเอาดีๆอ๋อ amateur แบบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
amateur ทัวร์เดี๋ยวานะ
ได้ก็ตัวนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับโปรท็อปมีเพลงท่อนใหม่ไหมครับ
ไม่มี
เอาไม่มี
ไม่มีครับไม่เป็นไรยังเขินไม่หายเลย
สรุป ทุกคนรู้เรื่องครับว่าอาทิตย์ที่แล้วโปรท็อปร้องเพลงอะไร
ส่งคำตอบมาได้ในใต้คอมเมนต์
ได้ลูกกอล์ฟ2ลูกคราวนี้ ลูกกอล์ฟใช้แล้วนะครับ2ลูก นั่นแหละครับ
ลายเซ็นโปรปิ้นกับโปรท็อป
โปรท็อป ได้ครับเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ